เมเลแม่สาวกิ้งก่าหนุ่มๆต่างบอกว่าคนนี้ number one ผมยิ้มอะไรครับเนี่ย
มีชีวิตอยู่เพื่อรักท่านริโอ Love Warrior ที่ต่อสู้เพื่อท่านริโอเท่านั้น รินจูเคนหมัดคาเมเลออน เมเล
สัตว์ประจำตัวรินคาเมเลียนกิ้งก่าตัวเขียวตากลมที่ออกมาให้ได้ชมกันอยู่แป๊บหนึ่งตัวเท่านี้เมเลสาวชุดกี่เพ้าสีเขียวผมม้วนที่เปรียบเสมือนมือขวาของพ่อหนุ่มริโอผู้ที่มีวิชาหมัดกิ้งก่าและยังใช้พลังพรางตัวล่องหนได้อีกด้วยใครบอกว่าเธอน่ารักก็ยังมีคนนึงบอกไว้ว่า
รินชิที่อัปลักษณ์นี่คือใครกันล่ะ
ท่านคาตะนี่คือเมเลนะขอรับ
ในอดีตเธอเป็นเพียงซากสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในหลุมแต่มาวันหนึ่งท่านริโอได้ปลุกให้เธอคืนชีพขึ้นมาทำให้เมเลมีความคลั่งไคล้หลงไหลในตัวริโอเป็นอย่างมากจึงเป็นเหตุที่เธอยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ริโอมีความสุขและพอใจใครที่คิดไม่ดีแล้วก็แกไม่รอดแน่ไอ้หนู
ฉันน่ะนะ หลงรักท่านริโอที่ทำให้ข้าคืนชีพขึ้นมา เพราะฉะนั้น ถึงได้มีชีวิตอยู่เพื่อรักท่านริโอและต่อสู้เพื่อความรัก
ความทุ่มเทของเมเลต้องบอกเลยว่าสุดทุกทางอย่างสำนวนที่ว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรก็มักจะมีการทรยศเกิดขึ้นแม่สาวคนนี้ก็มักจะออกตัวในการปกป้องท่านริโออย่างสุดกำลังในครั้งที่รู้ว่าสู้ไม่ได้ถึงกับลงทุนไปฝึกรับการโจมตีจากพวกเกคิเรนเจอร์แบบไม่หลบเพื่อที่จะได้รู้แนวทางในการรับมือกับคนทรยศพวกนั้นท่านริโอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันนะคะ
นี่ เธอน่ะ ฝึกฝนอยู่งั้นเหรอ
พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย ก็แค่ฆ่าเวลาเท่านั้นเอง ฮะ
หลายๆครั้งที่เราเห็นเมเลออกมาก็จะได้เห็นปีศาจอีกตนนั่นก็คือปีศาจแมลงวันซึ่งในอดีตนั้นเคยได้สู้กันจนถูกกินเข้าไปทำให้แกต้องอยู่ในร่างกายของเมเลมาตั้งแต่นั้นไปไหนไม่ได้ซะละคนหนุ่มที่ออกมาพากย์เสียงตอนหุ่นสู้กันนั่นแหละ
คิดว่าไงครับว่าผู้จะร่วมเมเล
น่ารำคาญ ใครใช้ให้บรรยายกัน
ด้วยความที่อยากจะให้ท่านริโอได้แข็งแกร่งขึ้นไปยิ่งกว่านี้ในครั้งที่ได้เจอกับหนุ่มผมทองปริศนาที่ดูเหมือนจะเป็นมิตรและแนะนำวิธีการไปสู่ความแข็งแกร่งได้ทำให้เมเลเชื่อไปหมดทุกอย่างเพราะแบบนั้นจึงได้ละทิ้งวิชารินจูเคนและกลายร่างเป็น
เพื่อความรักของท่านริโอ Love Warrior ที่ได้พลังอันเหนือล้ำมา เกนจูหมัดฟินิกซ์ เมเล
เพื่อเป็นตัวอย่างให้ท่านริโอได้เห็นถึงสุดยอดพลังนี้ไปดูท่าเธอสักแวบ
รินกิ เปิดจุดไร้เขต เกนจูหมัดฟินิกซ์เกนกิ มหาอัคคีราชัน ยา
แต่นี่ก็ได้เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะหนุ่มผมทองคนนั้นคือคนที่กำหนดเส้นทางชีวิตของริโอมาตลอดเพื่อใช้เป็นเครื่องมือและผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆหลังจากนั้นก็ได้เกิดเหตุที่หนุ่มผมทองได้จับเมเลไปตอนแรกเหมือนริโอจะไม่ได้อยากช่วยด้วยความเป็นคนปากแข็ง
ยายนั่นก็เป็นแค่ข้ารับใช้ เหมือนพวกรินชิตตัวอื่น
แต่ก็นะคนมันแอบกุ๊กกิ๊กจะประหื้ยกันจะไม่ไปได้ไงต้องช่วยอยู่แล้ว
นี่เฮ้ยไม่อยากเชื่อว่าใจจะตรงกันนะเนี่ย
เรื่องราวที่ดูจะไปได้ดีกลับต้องพลิกผันกับศึกครั้งสุดท้ายกับปีศาจผมทองที่เป็นอมตะในตอนที่ทุกคนต้องเผชิญหน้าสู้จังหวะที่กำลังจะพลาดท่าเมเลได้ออกมาขวางไว้อย่างไม่ลังเลการโจมตีที่สาหัสเกินไปสำหรับเธอสุดท้ายแล้วก็ทำให้
ขอโทษด้วยนะคะ เมเล ขอไปก่อนนะคะ
รอฉันอีกสักครู่เถอะนะ
ค่ะ